รักร่วมเพศเป็นเรื่องผิดธรรมชาติหรือเปล่า แล้วจะรักษาอาการนี้อย่างไร มีแต่มนุษย์หรือเปล่าที่มีรักร่วมเพศ ใครอยากรู้ต้องดูแม็กอวิทครับ เรื่องเพศนั้นซับซ้อนมากดังนั้นเราจะพูดถึงชายรักชายเป็นหลักเพราะมีงานวิจัยเยอะที่สุดนะครับ นักวิจัยพบว่าอาการรักร่วมเพศนั้นมีผลมาจากการทำงานของสมอง ซึ่งสมองเนี่ยถูกสร้างตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ครับ สมองจะมีแนวโน้มรักร่วมเพศไหมขึ้นอยู่กับน้ำคร่ำที่แม่ผลิตออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเป็นรักร่วมเพศตั้งแต่เกิดหรือเปล่าคำตอบคือเป็นตั้งแต่ในท้องแม่เลย แม่ที่มีลูกชายคนแรกเป็นผู้ชายไปแล้วครับ เมื่อมีลูกชายอีกคนหนึ่งจะมีโอกาสที่เป็นรักร่วมเพศมากกว่าลูกชายคนแรก ความพิเศษของชายรักชายก็คือจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความเป็นมิตร และมี EQ ที่สูงกว่าคนทั่วไป รวมถึงมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากๆครับ และจากทฤษฎีวิวัฒนาการเชื่อไหมครับว่าชายรักชายนั้นมีผลต่อการดำรงอยู่ของมนุษย์ด้วยนะครับ ครอบครัวไหนที่มีน้องชายเป็นชายรักชายนะครับ จะพบว่ามีความขัดแย้งน้อยครับ น้องชายไม่ขัดแย้งกับพี่ชาย น้องชายมีความสามารถในการหาทรัพยากรมาจุนเจือครอบครัว ทั้งครอบครัวของตัวเองและครอบครัวของพี่ชาย ดังนั้นครอบครัวที่มีชายรักชายอยู่จึงเป็นครอบครัวที่มีความเข้มแข็ง และนั่นส่งผลต่อการดำรงอยู่ของมนุษย์ ในด้านสังคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ในอดีตการเป็นชายรักชายหรือรักร่วมเพศนั้นมีโทษรุนแรงมาก เช่นอลันทัวริงซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบิดาของคอมพิวเตอร์ และเป็นผู้ไขรหัสอินิกมาในช่วงสงครามโลกอลันทัวริงถูกจับฉีดฮอร์โมนเพื่อรักษาอาการรักร่วมเพศ มีความเป็นไปได้ว่าการที่เขาเลือกจบชีวิตนั้นเป็นผลมาจากการรักษาแบบนี้ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ทราบว่าการเป็นชายรักชายหรือรักร่วมเพศนั้นมีผลจากกลุ่มของยีน เมื่อเรามีความรู้มากขึ้นจึงพบว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ และทุกคนที่เป็นรักร่วมเพศนั้นก็เป็นคนเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องรักษา และไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวครับ สัตว์ทุกชนิดนั้นเราพบว่าจากการศึกษามีการรักร่วมเพศกันหมดเลย ใครอยากเก่งภาษาพยักมีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำครับชื่อแอป nPow ครับเป็นแอปพลิเคชันฝึกภาษา แต่ให้อารมณ์เหมือนนั่งดูซีรีส์ครับ ฟังประโยชน์ต่างๆจากซีรีส์และหนัง แล้วมาตอบคำถามเพื่อวัดความเข้าใจ ฝึกออกเสียงก็ยังได้ครับ แอปนี้ดีมากครับทุกคนชื่อว่าแอป nPow แอป Enroll กดตรงนี้